ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เมื่อวานเป็นยังไงล่ะพี่น้อง เฉพาะกิจ เห็นไหม58นะฮะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือไม่มาใช่ไหม ใช่ เผลอไม่ได้นะ26อ่ะอ๋อมานี่ไงมา2ลืมดู ถ้าใครไม่กลับหัวก็คือไม่ได้ ถ้าใครกลับหัวก็คือได้นะคะ อันนี้มากี่เด้งอ่ะ มา3ตัวด้วย054แล้วก็มา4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 นะคะอันนี้ ลาวเมื่อวานสิโอ้มาตัวเด่นพี่น้อง ได้อะไรเอ่ย กลับหัวไว้สักหน่อยนะทุกคน ติดไว้สักบาทหนึ่งก็พอ
หมอชิด60 บาท
<laughs>
ไหนบอกกูบอกไป60 บาท ชิด60 บาทดีกว่า
อ่ะนะฮะ วันนี้เด่นเป็นพิเศษก็คือ468นะคะ ทุกคนไม่สามารถทิ้งอะไรได้นะคะสำหรับ468นะคะ อ่ะ ถ้าจะเบิ้ลนะถ้าจะเบิ้ลนะ เม็ดเดียวเลยเม็ดเดียวเลยคืออันนี้ นี่ นะคะนี่คือนี่นะคะแล้วก็ แล้วก็อะไร ก็เน้น แล้วก็เน้น เห็นไหมเน้นนะ นี่นะคือเน้นนะนี่เน้นเหมือนกันนะเน้นเหมือนกันนะคะแต่ว่าแบบ วัดใจไปเลยอะไรประมาณนี้นะทุกคน เห็นเขาให้เม็ดเดียวเราก็อยากให้เม็ดเดียวบ้าง แต่ว่ามันก็หลายเม็ดอยู่ ถ้าจะเบิ้ลก็คือ 55 33 11นะคะ ถ้าจะเบิ้ลนะคะ นี่สี่นอยกิจพี่ปกติ VIP นี่ไอดีใหญ่ นะฮะนี่นะฮะ ใครจะได้แนวทางไว้ก็นี่เลยนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะสี่นอยกิจพี่ปกติ VIP นะคะ 31 32 36 39 10 14 17นะทุกคน ประมาณนี้เด้อขอให้โชคดีนะคะ